สวัสดีครับกับผมนายรัฐพงษ์โมธรรมครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกษราบุญมนะค่ะ
สวัสดีค่ะ นายเกษม มุ่งคำพานะคะ
พวกเรานักศึกษาปวสปีหนึ่งวันนี้จะมานำเสนอ ปัจจัยที่ทำให้ค่าไฟฟ้าแพงขึ้น ไปดูกันเลย
โดยคลิปนี้จะพูดเกี่ยวกับค่าไฟฟ้าของหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ยี่ห้อ International รุ่น Automat Rice Cooker และจะหาค่าไฟฟ้าแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นสำหรับคลิปนี้ ซึ่งค่าไฟฟ้าได้จากสูตรกำลังไฟฟ้าเท่ากับพลังงานไฟฟ้าหารด้วยเวลา หรือ P เท่ากับ W หารด้วย T โดย P เท่ากับกำลังไฟฟ้าหน่วยเป็นวัตต์ W เท่ากับพลังงานไฟฟ้ามีหน่วยเป็นจูลหรือยูนิต T เท่ากับเวลามีหน่วยเป็นชั่วโมง พลังงานไฟฟ้าเท่ากับกำลังคูณเวลาหาร หนึ่งพัน ดังนั้นค่าไฟฟ้าเท่ากับจำนวนยูนิตคูณอัตราค่ากระแสไฟฟ้าต่อหน่วยค่ะ
ซึ่งปัจจัยที่ทำให้ค่าไฟฟ้าแพงก็มีหลายปัจจัย เช่น อากาศร้อน work from home แต่ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ค่าไฟฟ้าแพงขึ้นนั่นก็คือ อัตราค่าไฟฟ้าเมื่อใช้ไฟฟ้ามากขึ้น ค่าไฟฟ้าบาทต่อหน่วยก็จะมากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เรายกมาในวันนี้ก็คือ หม้อหุงข้าวไฟฟ้า ยี่ห้อ International รุ่น Automat Rice Cooker ค่ากำลังไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ เป็นกระแสไฟฟ้าแบบสลับ
ค่ะการหาค่าไฟฟ้าหม้อหุงข้าวนะคะ จะหาแค่หนึ่งชั่วโมงนะคะ โดยที่เราจะหาพลังงานไฟฟ้าก่อนนะคะ ซึ่งมันจะมีสูตรคือ พลังงานไฟฟ้าเท่ากับกำลังไฟฟ้าคูณด้วยเวลา แล้วนำมาหารด้วย หนึ่งพัน นะคะ กำลังไฟฟ้านะคะคือ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ เวลาคือ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วมาหารด้วย หนึ่งพัน นะคะ แล้วก็หาออกมาแล้วมันก็จะได้ ศูนย์จุดสี่ห้า ค่ะ จากนั้นนำ ศูนย์จุดสี่ห้า มาคูณด้วยจำนวนต่อหน่วยนะคะ ซึ่งเท่ากับ สี่ บาทนะคะ คือ ศูนย์จุดสี่ห้า คูณด้วย สี่ มันก็จะได้ หนึ่งจุดแปด นะคะ จากนั้นนำ หนึ่งจุดแปด นั้นมาคูณด้วยอัตรากระแสไฟฟ้าต่อหน่วยนะคะ ซึ่งคือ สองจุดสามสี่แปดแปด นะคะ นำมาคูณกันแล้วมันก็จะได้ สี่จุดสอง บาทนะคะ ดังนั้นใน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ หม้อหุงข้าวจะใช้ไฟฟ้า สี่จุดสอง บาทค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ